โอเค เมื่อกี้ Uber นะคะ มาจอดตรงนี้เลย ส่วนใครที่ มาจาก MRT นะคะ ก็ใน หน้าเพจของ Xpark นะคะ เขามีอธิบายวิธีการเดินทางอยู่นะ ลองกดเข้าไปดู ส่วนเรามา Uber จากบ้านนะคะ เดี๋ยว เราเข้าห้างนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ น้องฮานะหลับนะ ช่วงระหว่างเดินทางหลับนะคะ เข็นไปเข็นมา ก็เลยยังไม่ได้เข้า Xpark นะคะ เพราะว่า Xpark อยู่ในห้างนี้แหละนะ เราก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันนะคะ แล้วใส่ช่วงลูกหลับเนี่ย เดี๋ยวกินกันก่อนนะพ่อแม่ แล้วก็ซื้อไปให้ลูกกิน ตอนตื่นนะคะ เพราะว่าเข้าไปตอนนี้ยังดูอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าน้องหลับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ อันนี้เขาบอกว่าไงนะ ให้เอาตะเกียบทิ่มตรงจมูกหมู
ทิ่มรูจมูกทิ่มรูจมูก
ทิ่มรูจมูกเดี๋ยว
อืมนี่ครับ
มันดูคลิปปี้มากกว่า
จิ้ม
ตลกอะ
จิ้มลงไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อีมันเหมือนคิ้ว
แล้วพอถ้าเราบีบนิดนึงอะมันก็จะไส้มันก็จะทะลักออกมาเหมือนเป็นแบบ
ไหนอ่ะเสร็จแล้วต้องบีบด้วยใช่ไหมอ่ะ
ล็อก ก็ต้องแบบยกขึ้นมาแล้วแบบ มันก็จะไหลออกมาผ่าน
ต้องทิ่มสองข้างด้วยปะ
ข้างเดียวก็พอข้างเดียวพอข้างเดียวพอ
ข้างเดียว อ๋อแล้วให้บีบอี
ก็ฮ่าฮ่าไม่มีอะไร
มันเหมือนน้ำมูกไหลอะ
ขี้มูกไหลออกมาก็
โอเคโชคดีที่เตรียม ชามใส่มาด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ไว้เผื่อนะ หลายๆที่เขาจะแบบไม่มีนะคะ เราก็ in case เอาไว้นะคะ พวกจานเด็ก เผื่อใส่กลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พวกช้อนส้อมนะคะ เนี่ยก็ เตรียมมาเองนะคะ เอาแบบใช้แล้วทิ้งมา มีคนตื่นมาพร้อมดู shark พอดี พ่อแม่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ โอเค กดลิฟต์ไปที่ชั้น2 ตามป้าย Xpark ไปเลยนะคะ
ที่ Xpark เนี่ยนะคะเขาก็ยังมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วยนะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมี Audio Guide ถึง 3 ภาษาเลยนะ มีจีน อังกฤษ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ให้เราเนี่ยใช้สแกน QR Code นะคะ ตามโซนต่างๆได้เลย เพื่อที่จะฟังคำอธิบายของแต่ละโซนค่ะ บอกเลยว่าเพิ่มอรรถรสในการรับชมได้ดีมากๆ
ว้าว ตรงนี้เข้ามานะคะ ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนเขาจะมาถ่ายตรงนี้กันนะคะ เป็นแท้งน้ำใหญ่ๆนะคะ นู่นไงปลากระเบนอยู่ข้างบน ก็มี shark
สำหรับค่าเข้านะคะก็ผู้ใหญ่นะคะที่หน้าประตูเนี่ยก็ขาย 600 ไต้หวันดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ 600 นิดๆนะคะ บ้านเราเนี่ยแหละเนาะค่าเงินไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ส่วนราคาบัตรนักเรียนนะคะ ใครมีบัตรนักเรียนก็โชว์นะคะ ได้ 430 ไต้หวันดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะกับเด็กอายุ 4 ขวบถึง 11 ขวบนะคะ หน้าประตูนะคะ 270 ไต้หวันดอลลาร์นะคะ ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า 4 ขวบนะคะ อย่างน้องฮานะเนี่ยก็เข้าฟรีเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ นอกจากอควาเรียมสัตว์น้ำแล้วนะคะ ก็ยังมีโชว์ของพวกสัตว์ต่างๆ ที่เป็นสัตว์บก หรือว่าสัตว์ที่หาชมได้ยากภายนอกของอควาเรียมด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะจะต้องเดินออกไปนะคะ ตรงที่ทางออกเป็น X Cafe นะคะ อันนี้พอดีว่าวันที่เราไปเนี่ยนะคะ ฝนตกค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปชมโชว์นะคะ ยังไงก็ใครจะไปดูโชว์เนี่ยสามารถชมตารางเวลาโชว์นะคะ จากตรง ticket counter ได้เลยค่ะ
ว้าว ตรงนี้ก็เป็นชั้นอะไรนะพ่อ ตรงนี้เป็นชั้น3นะคะ เราขึ้นลิฟต์มานะคะ
ในรูเห็นไหม
ไหนกั้งแมนทิชิน
นี่ไง
อ๋อ นี่นี่นี่
ว้าว นี่คือปลาหางค่ะ
ตรงนี้เป็นโซน Rainforest Adventure นะคะ ก็บรรยากาศมาอย่างนี้เลยอะ บรรยากาศข้างหลังก็ตกแต่งเป็นลักษณะ Rainforest นะคะ ก็มีสัตว์นานาชนิดนะคะ ที่เขาอาศัยอยู่ในป่า Rainforest นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ทราบด้วยนะ บางอย่างแม่เองก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเห็นด้วยนะคะ น้องฮานะก็ได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นที่ที่ทำให้ลูกเนี่ยได้รู้นะคะ ว่าสัตว์ประเภทไหนนะ เขาอาศัยอยู่ในลักษณะสภาพอากาศหรือว่าป่าแบบไหน ลักษณะ temperature แบบไหนนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ควรจะพาลูกมาอีกที่หนึ่งในเถาหยวนไต้หวันค่ะ
กบมันนอนอยู่ไหน
เนี่ยกบมัน sleeping อย่างนี้เหรอ มันเป็นตัวจริงหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะ การมา Xpark นะคะ คือไม่ว่าข้างนอกจะอากาศร้อนหรือฝนตกนะ จะไม่หนาวก็แล้วแต่นะ ข้างในหนาวนะ เตรียมเสื้อกันหนาวมาให้ลูกด้วยนะคะ ให้ตัวเองด้วยนะ ก็เหมือนเป็นแบบ ตรงที่นั่งพักผ่อนมีกิจกรรมให้น้องระบายสี แล้วก็เล่นตัวกราฟิกตรงนู้นนะคะ มีตู้น้ำให้กดนะคะ มีให้เลือกด้วย จะเอาอะไรดี ไอตัวเมื่อกี้ไง ที่หนูถามว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ แม่ยังไม่รู้เลย
อืม
ระบายให้เต่า
เออระบายสีเต่าระบายสีเต่า ระบายสีเต่าไป
Blue.
blue อยู่นี่หรอ blue
No.
นี่ blue อ่ะเราเลือกแล้วฮานะก็เลือกอันนี้หยิบ เลือกคือเป็น
มันดาวน์โหลด
เออ
QR code ไป
เช็ด เช็ดสีปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไว้พามาใหม่ลูก
ตอนนี้สวยมากๆเลยอันนั้นชอบมากเลยค่ะ interactive มากๆเลย มีเกมเยอะแยะเลยฮะระบายสีด้วย
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น King Penguin ที่เขาบอกว่าเขาเข้าโปรแกรม borrowing โปรแกรมนะคะ จากไทเปซูนะ
อ๋อถ้าลองสังเกตดูมันจะมีสีเหลืองอยู่ไม่กี่ตัว ที่เป็นแล้วมันจะใหญ่กว่าตัวอื่นเห็นปะ
ขอถ่ายรูป
ตัวเท่าฮานะเลยอ่ะ ดูดิ อุ้ยดูมันดูหางมันดิดูหางเพนกวิน
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย เออใส่เลย
คือเขาสามารถเล่นตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เนี่ย ทางเดินเพนกวินอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็สไลเดอร์ลงมา แล้วก็ลงน้ำ ว้าว เปลี่ยนสีได้ด้วย อันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อันนี้มันความหน้า อันนี้ มันทำแบบนี้
Jellyfish อ๋อ jellyfish ทำปากอย่างนี้เหรอโอ้โห
ก็ลงลิฟต์ลงมานะคะ จากที่ถ่ายแมงกะพรุนเมื่อกี้นะคะ ก็อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ เผื่อใครลงมาแล้วหิวนะคะ ก็มาต่อคิวตรงนี้ได้เลย คือเพนกวินที่เราเห็นรูเมื่อกี้ มันลงรูเมื่อกี้ มันมาโผล่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ดูดิ คือนั่งกินข้าวไปแล้วก็เห็นเพนกวินว่ายน้ำไปตรงคาเฟ่
เพนกวินอยู่ไหน ไหน
เพนกวินมันลงจากรูเมื่อกี้ที่เราดูข้างบนนะลูก แล้วมันก็มาโผล่ตรงนี้ไง มี ที่ขายของที่ระลึกตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นทางออก อุ้ยมีอุ่งด้วยอ่ะ อันนี้เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ในห้างเนี่ยเขาจะมีป้ายชี้มาทาง Gloria Outlet นะคะ แล้วก็เดินตามป้ายออกมานะ แล้วก็จะมีเป็นสะพานเชื่อมนะคะ ตอนขามาเราเรียก Uber มาลงอยู่ที่ข้างใต้นี้นะคะ ข้างใต้สะพานนี้เนาะ
สำหรับใครที่ดู Xpark เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถข้ามมาที่ Gloria Outlet เพื่อที่จะมาช้อปปิ้งของแบรนด์เนมนะคะ หรือว่ามาหาของอร่อยๆกินก่อนกลับได้นะคะ
ชุดกันฝนหมวกร่มอะไรต้องเตรียมมาให้พร้อมนะคะ เพราะว่าที่ไต้หวันนะคะ สภาพอากาศเนี่ยวันหนึ่งมีถึง3ฤดูเลยนะ อันนี้คือหนาวนะ แอบเย็นๆนะว่างั้นเถอะ แต่ว่าฝนตกนะคะ บางวันก็ เขาบอกว่า temperature 27 องศา แต่พอออกมาจริงๆแล้วแบบ feel like 20
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ก็นั่ง Uber มาลงประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไกลบ้านมากนะคะ เพราะว่าเราออกไปเดินอะไรข้างนอกไม่ได้เลยนะคะ พวก Animal Land อะไรเงี้ย คือเขากลับบ้านกันหมดแล้วมั้ง <laughs> คือเขาหลบฝนกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันเลย เมื่อกี้ลง Uber มาก็ยังไม่หายเลยนะคะ ฝนยังตกแบบปรอยๆ ปอแปะฝนแบบฝนน่ารำคาญอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลูกเราไม่สบายนะคะ ก็เลย กลับบ้านแล้วกันมาทำข้าวผัดกะเพรากินกันดีกว่า ถ้างั้นวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Krateng Family แล้วก็จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ และครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่าพาไปกินของอร่อยที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามวิถีชีวิตคนไทยในไต้หวันนะคะ หรือว่าครอบครัวไทยในไต้หวันของพวกเราไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย